Ghost and Bunny ร้านทำผมที่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของพวกนักเลงตีกัน พวกเขาจึงเริ่มแผนการสงบศึกที่ร้านตัดผม เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Barbershop The Next Cut Barber ร่วมเบอร์ 3 ร้านน้อยซอยใหม่ให้ฟังค่ะ เริ่มเรื่องหนังก็เล่าถึงชิคาโกเขตเซาไซด์บ้านเกิดของคาวิน เขาเกิดและโตที่นี่ เป็นที่ที่เขารักและผูกพัน นี่คือเจนนิเฟอร์เมียของเขา และนี่ก็เจเลนลูกชายที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดของเขา ส่วนนี้ก็ราชาและเมียของเขา ราชากับคาวินเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน ยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไป เขตเซาไซด์ก็เริ่มเถื่อนขึ้นเรื่อยๆ มีแก๊งอันธพาลก่อความรุนแรงและฆ่ากันตาย และคนที่ตายเนี่ยก็คือชาวบ้านและเด็กที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ คาวินเป็นเจ้าของร้านทำผมที่แกมาเปิดร้านแต่เช้า ไม่นานตาลุงอ้วนก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาเขาชื่อเอ็ดดี้ เขาบอกคาวินว่าถูกแก๊งอันธพาลไล่ยิง ทั้งคู่เลยพากันไปหลบหลังร้าน ตาลุงเอ็ดดี้เนี่ยก็บอกว่าเขาเป็นคนหาเรื่องเอง ฉะนั้นเขาจะออกไปเคลียร์ ไม่ได้มันอันตรายเกินไปฉันขอหาอาวุธก่อน และระหว่างที่พี่คาวกำลังหาอาวุธ ตาลุงเอ็ดดี้เนี่ยก็ออกไปเจรจากับพวกอันธพาล พอคาวินได้ยินก็ตกใจรีบวิ่งออกมาเฮ้เฮ้อย่ายุ่งกับเขานะ ชีวิตคนดำก็มีค่าเขาแก่แล้ว แปวที่ไหนได้พี่คาวโดนแกง แล้วก็นั่นแหละฮะตาลุงเอ็ดดี้เล่าเรื่องของพี่เขาให้คนทั้งร้านฟัง คนในร้านในหัวเราะเยาะพี่แกใหญ่ ร้านนี้เป็นร้านตัดผมที่ดูวุ่นวายแต่อบอุ่นดีค่ะ คาวินเปิดให้เช่าที่ตัดผมทั้งชายและหญิง เริ่มจากตาลุงเอ็ดดี้ที่วันๆแทบไม่มีใครมาตัดผมกับแก เลยทำให้แกเนี่ยมีเวลาปากเสียแซวคนอื่นไปทั่ว คนนี้ก็คือเจอรอดเป็นผู้ชายเปิ่นๆนี่พี่บังราชา และนี่ก็ฝั่งของสาวๆ เรียงจากซ้ายไปขวาคนแรกคือแองจี้ เธอเป็นหุ้นส่วนของคาว คนที่สองสาวห้าวบรี คนที่สามแม่สาวสะโพกบึ้มนมโตเดย่า เธอมักจะเป็นอาหารตาของหนุ่มๆเสมอ ส่วนนี้ก็ราชาเพื่อนสนิทของคาว ตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มบ่นเรื่องที่พวกเขาโดนดักปล้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ แอนโทนีเด็กผิวสีเรียนดีก็เดินออกมาบอกเขาว่าจัดของเสร็จเรียบร้อย เขามารับจ้างทำความสะอาดร้านให้จนสนิทกับทุกคนในร้าน เขาเป็นเด็กที่ดีมากๆ ซึ่งต่างจากลูกของพี่คาวและราชาเจเลนเดินมาขอตังค์พ่อ 20 เหรียญ แต่พ่อเนี่ยไม่ให้เพราะเขาไม่เคยช่วยงานอะไรเลย และนี่ก็เคนนี่ลูกชายราชาระหว่างที่พี่คาวกำลังบ่นลูกชาย เคนนี่ก็แอบจิกขนม แต่พี่คาวเห็นเลยบอกให้วางคืนซะไม่งั้นฉันจะหักเงินพ่อนาย ตาลุงเอ็ดดี้เนี่ยก็บอกให้ทุกคนรีบเช็คกระเป๋าด่วน หมอนี่เนี่ยดูท่าทางจะชอบขโมยเงินซะด้วย ตาลุงเอ็ดดี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องปากเสียสุดๆ ตัดมาที่เจเดนกับเคนนี่กำลังเดินไปบ่นพ่อตัวเองไป ก็เจอกับแก๊งคู่อริเข้ามาหาเรื่อง แต่ก็มีแก๊งเสื้อแดงที่คุมย่านนี้เข้ามาช่วยพวกเขาไว้ แถมให้เงินพวกเขาอีกต่างหาก เจเลนกับเคนนี่เนี่ยรู้จักกับแก๊งนี้ และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังสนใจจะเข้าร่วมแก๊ง ส่วนที่ร้านตัดผมสงครามน้ำลายระหว่างชายหญิงก็เริ่มขึ้น ผู้ชายเนี่ยสงสัยว่าทำไมผู้หญิงถึงจ่ายเงินค่าทำผมปลอมได้แพงขนาดนั้น ก็เพราะผู้ชายสนใจแต่รูปลักษณ์ภายนอกยังไงล่ะ ทีนี้ก็ลามไปทะเลาะกันใหญ่โตค่ะ พี่เขาเนี่ยบอกว่าผู้หญิงก็ชอบคนเลวแต่อยากได้คนรวยที่ฉลาด แล้วก็เมินผู้ชายเป็นๆอย่างเจอรอด ถูกต้องไม่มีสาวคนไหนชอบผู้ชายตูดฟีบหรอกไอ้นั่นของเขาก็ฟีบมันก็เจี๊ยบต้ม พี่เจอรอดงงเลยฮะไงโยงมาด่ากันเฉย ตอนนั้นเมียพี่ราชาก็เข้ามาพอดี เธอเป็นช่างทำผมให้ดาราดัง จนไม่มีเวลาไปรับลูกเลยขอให้พี่ราชาไปรับลูกแทน ทีนี้ผัวเมียก็ทะเลาะกันลั่นร้าน เดยาเลยอาสาไปรับลูกสาวให้ เมียพี่ราชาก็บอกว่าอย่ามาเจอ ดูเหมือนว่าเดยาจะแอบอ่อยพี่ราชาเบาๆ ในร้านลูกค้าที่มาตัดผมก็จะเลือกช่างตามสไตล์การตัดที่ชอบ อย่างพี่บังราชาเนี่ยก็ตัดแต่ทรงอินเดีย ส่วนตาลุงเอ็ดดี้ก็ตัดทรงนี้เลยฮะทรงคนแก่หัวล้าน คุณแม่เนี่ยพาลูกมาตัดผมเพราะลูกบอกว่าอยากเป็นผู้ใหญ่ แม่เลยจัดให้ โอ้ยสงสารน้อง และนี่ก็คือพี่วันสต็อปหนึ่งในช่างตัดผมที่เช่าร้านคาวิน พี่แกเนี่ยใส่สูทเดินเท่มาเลยจ้า มีลูกค้ามารอเต็มร้านเพราะพี่แกเนี่ยเป็นช่างตัดผมครบวงจร ทั้งขายแหวนขายนาฬิกา รับตัดสูทแถมพี่แกเนี่ยยังขายตั้งแต่กัญชายันลูกหมา ไม่พอพี่แกรับตรวจกามโรคด้วยฮะ นี่มันร้านตัดผมอะไรครับเนี่ยวุ่นวายสุด และที่เพิ่งเข้ามานี่ก็เมียคาวิน เธอบอกพี่คาวินว่ามีคนรู้จักเพิ่งโดนยิงตายในร้านตัวเองทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มกังวลที่ต้องอยู่กับสังคมแบบนี้ เลี้ยงลูกจนเติบโตที่นี่ คาวินเลยปรึกษากับเมียเรื่องย้ายร้านไปอยู่ที่อื่น ตัดมาที่รถ food truck แก๊งสตาร์กลับ คนนี้ก็คือหัวหน้าแก๊งเขาเดินมาส่งอาหารที่ร้านคาวินพ่อครัวของร้านนี้คืออดีตเด็กแก๊งอันธพาลทั้งหมด แต่พวกเขากลับตัวและหาอาชีพสุจริตทำจนรวยเลยทีเดียว แต่พี่เขาก็คิดว่าชื่อร้านพวกเขาก็ยังฟังทะแม่งทะแม่งอยู่ดี เหมือนเชิญชวนให้เข้าแก๊งยังไงอย่างนั้น ตอนสายๆที่ร้านคาวิน คุณพี่คนนี้เนี่ยชื่อดันเต้ พี่แกกำลังนั่งเล่นไพ่ เขาเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ช่างตัดผม แต่ไม่เคยกลับบ้านเลย พี่แกสิงอยู่ที่นี่แทบทุกวัน เพื่อนเก่าของเขาแวะมาตัดผม เขาเป็นนายกเทศมนตรี เขาแวะมาบอกคาวินว่าจะมีการปิดถนนที่นี่เพื่อลดความรุนแรง ทุกคนเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลยค่ะ เพราะนั่นจะทำให้พวกเขาขาดรายได้ ต่อให้มีประธานาธิบดีผิวดำก็ไม่ช่วยอะไรพวกเขา แต่ลุงเอ็ดดี้ก็บอกว่ารัฐบาลไม่มีอะไรดีหรอกนอกจากเชื้อหนองในกับวัคซีนไข้หวัด ฉันแทบไม่แน่ใจว่าเป็นหนองในเพราะเหตุนั้นหรือเปล่า แองจี้ก็บอกว่าคุณไม่ได้ติดหนองในเพราะรัฐบาล แต่ติดจากแม่สาวที่ชื่อโจเซฟีนต่างหาก เลิกปากโป้งเรื่องคนอื่นสักที พี่เจอรอดก็บอกตลกดีโจเซฟีนชื่อมันแม่ฉันเลย เดี๋ยวว่าไงนะตาลุงเอ็ดดี้นะทำหน้าเลิ่กลั่กเลยฮะตาลุงแอบนอนกับแม่พี่หลอด แล้วพวกเขาก็เถียงเรื่องประธานาธิบดีกันยาว ตาลุงเอ็ดดี้เนี่ยก็บอกว่าเขาเคยตัดผมให้บารัก พี่แกเนี่ยก็โชว์รูปถ่ายให้ดู แต่เห็นแค่หูใครจะไปเชื่อ ระหว่างที่ทุกคนกำลังถกเถียงกันก็มีแก๊งคู่อริบังเอิญมาตัดผมพร้อมกัน พวกพี่ขาวเนี่ยห้ามแทบไม่ทันเลยค่ะ เดียาดันนัดคิวผิดทำให้พวกเขามาจ๊ะกัน เกือบจะยิงกันตายในร้าน ขาวเลยจะอาสาจ่ายค่าตัดผมให้พี่ผอมและขอให้กลับบ้านไปก่อน ส่วนพี่อ้วนเนี่ยก็มานั่งตัดผมต่อ ขาววินยึดปืนจากพี่อ้วนเก็บใส่กล่องล็อกไว้ นี่เป็นการตัดผมที่เสี่ยงตายอะไรขนาดนั้น พวกเขาเนี่ยเริ่มกังวลเรื่องนี้กันมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ทันจะได้ตัด ครูที่โรงเรียนก็โทรมาบอกขาววินว่าลูกชายของเขามีเรื่องชกต่อย ขาววินเลยวานให้ราชามาตัดผมพี่อ้วนแทน และพี่แกก็รีบมาหาลูกที่โรงเรียน ครูบอกว่าเป็นห่วงเรื่องเพื่อนที่เจเลนคบหา เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นเด็กเรียนดี ตั้งแต่คบกับเพื่อนคนนี้เจเลนก็เปลี่ยนไปในทางที่แย่ ขาววินคิดว่าต้องเป็นเคนนี่แน่ๆที่พาลูกชายเขาเสียคน ตกดึกเขามาเล่นบาสกับลูกชาย และบอกเรื่องที่จะให้เขาย้ายไปเรียนที่โรงเรียนคาทอลิก แถมสั่งให้เขาตัดผมและเลิกแต่งตัวแบบเด็กแก๊ง เจเลนก็ไม่พอใจค่ะที่พ่อสั่งให้เขาทำนู่นนี่ รุ่งขึ้นคาวินก็ทะเลาะกับราชาเรื่องที่ลูกชายเขาทำให้เจเลนเสียคน ระหว่างนั้นพี่เจอรอดก็เข้ามาขัดจังหวะด้วยการแอบถ่ายคลิปลงโซเชียลว่าคนดำทะเลาะกัน พี่ขาวพี่ราชาก็เลยหยุด ในร้านขณะที่ทุกคนกำลังตัดผมก็มีแก๊งอันธพาลยิงกันหน้าร้าน ทุกคนเนี่ยพากันหมอบเลยค่ะ เดียาก็เลยขอกลับบ้านเพราะไม่อยากโดนลูกหลง ราชาเลยอาสาไปส่งเธอที่บ้านเพราะดูจากการแต่งตัวแล้วไม่น่ารอดจนถึงบ้านแต่ลุงเอ็ดดี้ก็บอกบั่นท้อยแบบนั้นไปไหนไม่น่ารอด ที่บ้านเมียคาวินก็เจอของใช้ลูกชายที่บ่งบอกว่าเขาอยากเข้าร่วมแก๊งอันธพาลพี่ราชาขับรถมาส่งเดียา เธอก็ชวนพี่แกขึ้นไปคุยบนห้อง พี่ราชาเนี่ยคิดว่าเดียาอ่อยเลยปฏิเสธไป เพราะเขาไม่ได้เจ้าชู้มานานแล้ว เดียานี่ปี๊ดเลยค่ะที่คิดว่าเธออ่อย ฉันแค่จะคุยเป็นเพื่อนปลอบใจคุณเฉยๆ จากนั้นเนี่ยเธอก็เดินขึ้นห้องไป พี่ราชาเนี่ยคิดว่าเธออ่อยเขาจริงๆ ดูท่าทางเธอสิเธออ่อยฉันชัดๆ ตัดมาที่คาวินมาดูร้านใหม่กับนายหน้า ซึ่งก็คือพี่วันสต็อป พี่แกเนี่ยขายทุกอย่างจริงๆ ระหว่างนั้นเมียก็โทรมาหาคาวินบนเรื่องที่เจอสัญลักษณ์เด็กแก๊งในห้องลูกชาย นั่นเลยทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะต้องย้ายออกจากที่นี่จริงๆ คาวินก็บอกวันสต็อปว่าห้ามบอกใครเรื่องที่เขาจะย้ายร้าน รุ่งคืนที่ร้านทำผม เจ๊ผมแดงก็มาทำผมกับแองจี้ เธอบอกว่าผมฉันแค่แต่งนิดหน่อยก็พอ โอ้ไม่ไม่ทุนหัวอย่างเธอนะต้องดึงออกมาทั้งหัวแต่ลุงเอ็ดดี้นะปากไม้อีกตามเคย เจ๊ผมแดงเนี่ยก็เริ่มเมาส์มอยเรื่องที่เด็กเพิ่งถูกยิงว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ทุกคนก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่ราชาเลยเสนอไอเดียให้ผู้คนจากเขตต่างๆ มารวมตัวเพื่อพูดคุยกันในร้านอย่างสันติ ช่วยกันหารือแนวทางแก้ไข เราจะทวงถนนของเราคืน ทุกคนเลยเริ่มโพสต์ลงโซเชียล หยุดการปิดถนนช่วยชุมชนที่ร้านคาวิน ส่วนเดยาก็โพสต์เชิญชวน เต้นยัวๆโชว์บั้นท้ายตามสไตล์ของเธอ แต่สองคนนี้ไม่ไหวเด้อ แอนโทนีเด็กดีก็มาช่วยปิดประกาศให้พวกเขาด้วย ตกดึกก็เริ่มมีคนมาร่วมชุมนุมกันมากมาย พี่วันสต็อปก็ยังไม่หยุดตรวจโรคฮะ ทุกคนเนี่ยประชุมหาไอเดียในการหยุดความรุนแรง พี่เจอรอดก็ปิ๊งไอเดียตัดผมฟรีตลอด 48 ชั่วโมง ให้ทุกคนเนี่ยมาสงบศึกที่ร้านแห่งนี้ ให้คนดังมาตัดผมและโพสต์ลงทวิตเตอร์ให้เป็นกระแส ส่วนพี่แก๊งสตาร์กลับก็เสนอตัวเอาอาหารของพี่แกมาขาย แต่ละคนเนี่ยมองหน้าเลยค่ะ ที่พี่แกจะหากินกับคนที่มารวมตัว พี่แกเลยแถว่าจะขายเพื่อเอาเงินไปบริจาคให้ชมรมเด็กชายหญิง ทุกคนเนี่ยก็เห็นด้วย แต่ติดปัญหาตรงที่ต้องเรียกหัวหน้าแก๊งมาคุยกันเพื่อขอสงบศึกแค่วันนั้นที่บังเอิญเจอกันก็ทำเอาพวกเขาเกือบตาย แต่เรื่องก็มาถึงขนาดนี้ รุ่งคืนพวกเขาจึงตัดสินใจแกล้งนัดคิวให้สองแก๊งมาเจอกัน แต่ละคนเนี่ยเตรียมพร้อมเลยค่ะ พี่เจอรอถึงกับใส่เสื้อเกราะมาเลยฮะ พี่ราชาเลยบอกคนที่เพิ่งตายไปเขาถูกยิงที่หน้า เว้นละไง มาละฮะพี่อ้วนพร้อมสองแก๊ง พอเจอหน้ากันปุ๊บก็จะเข้ามาใส่กันเลย พี่เจอรอดเนี่ยมอบก่อนใครเพื่อน คุณพี่ไม่ได้ช่วยเพื่อนห้ามเลยคาวินกับราชาช่วยกันห้ามพี่อ้วนผอมและขอให้พวกเขาสงบศึก2วัน เพราะไม่อยากให้เกิดความรุนแรง และต้องมานั่งกังวลถึงความปลอดภัยของลูกๆ พี่อ้วนผอมเนี่ยก็เอาด้วยค่ะเพราะเห็นกับคาวิน ที่บ้านคาวินสั่งไม่ให้ลูกชายออกไปไหนสุดสัปดาห์นี้พ่ออยากจะสื่อให้ลูกชายเข้าใจว่าข้างนอกมันอันตราย และอยากให้เขาเลิกคบกับเคนนี่ แต่ลูกชายเนี่ยก็ไม่เข้าใจค่ะพ่อลูกเลยทะเลาะกัน รุ่งขึ้นเวลา6โมงเช้าพวกเขามาเปิดร้าน แล้วก็รอคอยให้คนมาตัดผมที่ร้าน เจอรอดบอกว่าเขาสร้างแคมเปญในทวิตเตอร์แล้ว ตอนนี้เนี่ยมีคนดังรีทวิตกันมากขึ้น นี่อาจจะทำให้มีคนสนใจพวกเรา 6 ชั่วโมงผ่านไปก็มีคนมาเริ่มตัดผมเรื่อยๆ แอนโทนีเด็กดีก็คอยช่วยซื้อขนมมาส่งให้ร้านเควินตลอด 12 ชั่วโมงผ่านไป พวกเขาก็ยังคงตัดผมและให้บริการครบวงจร ตกดึกเวลา5ทุ่ม ระหว่างที่กำลังตัดผม พี่วันสต็อปเนี่ยก็โทรมาถามคาวินว่ายังสนใจร้านอยู่ไหม เพราะมีคนมาดูร้านใหม่ พี่เขาเลยบอกว่ายังสนใจห้ามขายให้ใครเด็ดขาด ตอนนั้นราชาที่เข้ามาหยิบของหลังร้านก็ได้ยินพอดี แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่พูดอะไรกันค่ะ ตัดมาที่แก๊งเสื้อแดงกำลังประชุมแก๊ง พวกเขาเนี่ยนัดเจอกันพรุ่งนี้ และให้เด็กใหม่อย่างเจเลนกับเคนนี่มาเข้าร่วมด้วย แต่ดูเหมือนเคนนี่เริ่มไม่อยากจะเข้าร่วมแก๊งแล้ว ที่ร้านคาวิน เดยาเดินมาหยิบของหลังร้านก็เจอพี่ราชาพอดี ราชาเลยขอโทษเธอเรื่องที่เข้าใจผิดว่าเธออ่อยเขาวันนั้น เอ๊ะแต่เหมือนคุณพี่จะเข้าใจถูกนะคะ เดยากำลังจะจู่โจมคุณพี่ เพราะเธอเองก็อยากได้เขา ราชาเนี่ยห้ามแทบไม่ทันเลยฮะกรรมของเวรเมียพี่ราชาก็เดินเข้ามาตามหาพี่แกหลังร้าน แล้วก็จ้าเอ ทีนี้ก็ร้านแตกเลยฮะ เรื่องถ่ายวิดีโอไว้ใจพี่หลอด พี่แกเนี่ยเกาะติดทุกสถานการณ์ ส่วนราชากับเมียก็ทะเลาะกันจนเมียขับรถหนีไป รุ่งขึ้นสถานการณ์ในย่านนี้ก็ยังคงสงบสุขถึงแม้ในร้านจะเถียงกันไม่หยุดก็ตาม ตอนนั้นวิทยุก็ประกาศชื่อร้านคาวินออกอากาศ เรื่องที่พวกเขาทำเรื่องสงบศึก 48 ชั่วโมง ทุกคนเนี่ยดีใจและพากันเต้นอย่าง happy ระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกสนาน เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแจ้งข่าวว่าแอนโทนีเด็กดีถูกยิงตายเมื่อไม่กี่นาทีนี้ ทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนคาวินจะล้มเลิกแผนการนี้ซะเพราะสุดท้ายก็มีคนถูกยิง สิ่งที่พวกเขาทำมันไม่ได้ผล เด็กดีคนนึงเพิ่งตายไป พวกเราบ้าเองที่คิดว่าการตัดผมจะหยุดกระสุนปืนได้ พี่คาวินเนี่ยขอถอนตัว แองจีเลยบอกว่าเราทุกคนก็เสียใจ แต่การตายของแอนโทนีควรทำให้เราต่อสู้มากกว่าเดิม ทำไมนายถึงอยากล้มเลิกง่ายๆ ก็เพราะเขาจะย้ายร้านและทิ้งพวกเราไปไง ราชาบอกเรื่องที่เขาได้ยินให้ทุกคนฟัง พอรู้ความจริงก็ไม่มีใครรับได้เลยค่ะที่คาวินไม่คิดจะบอกพวกเขา ทั้งๆที่พวกเขาอยู่เคียงข้างคาวินมาตลอด แต่คาวินก็ไม่ฟังและเดินออกจากร้านไปตาลุงเอ็ดดี้ตามมาหาคาวินที่บาร์ พวกเขาพูดคุยกัน คาวินเนี่ยเสียใจที่แอนโทนีเด็กดีตาย นั่นมันเจ็บปวดมาก แต่ถ้าเราไม่ได้ทำการพักรบแบบที่ทำมา มันอาจจะมีคนตายมากกว่านี้ เราอาจจะช่วยชีวิตคนไว้มากกว่าที่เรารู้ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่เราควรสู้ต่อ ว้าว ตาลุงเอ็ดดี้เนี่ยพูดดีมากเลยค่ะ คาวเลยตัดสินใจกลับมาทำต่อ ตัดมาที่เคนนี่เขามาบอกเจลินว่าเขาไม่อยากเข้าร่วมแก๊ง เพราะเขาไม่อยากทำให้พ่อผิดหวัง และบอกเจลินให้ลองคิดให้ดี ที่ร้านคาวินระหว่างที่ราชากำลังเก็บของเมียก็กลับมาง้อ และพวกเขาก็ปรับความเข้าใจกันคาวินกลับมาขอโทษทุกคนและบอกว่าจะสู้กันต่อ ฉันรักทุกคน รักลูกค้าแล้วก็รักย่านนี้ ถ้าเราไม่ทำอะไรเพื่อชุมชนนี้แล้วใครจะทำ พวกเขาตัดสินใจกลับมาเริ่มทำการสงบศึกต่อ และแค่เริ่มเปิดร้านก็มีนักบาสชื่อดังมาให้พี่เขาตัดผมให้ เขาตามมาจากทวิตเตอร์ที่พี่เจอรอดทวิตแหมพี่เจอรอดเนี่ยมาถ่ายรูปใหญ่เลยฮะ ตอนนี้ร้านของคาวินและเรื่องการสงบศึกที่พวกเขาทำเริ่มดังขึ้นในโลกโซเชียลทำให้มีผู้คนมากมายมารวมตัดผมที่ร้าน ทวิตของพี่เจอรอดเนี่ยก็ดังเป็นพลุแตก คาวินก็มีแต่สาวๆมาขอถ่ายรูป ส่วนพี่แก๊งสตาร์กลับคนขายอาหารก็ได้ออกข่าว เรื่องที่พี่แกจะบริจาคเงินให้ชุมชนเด็ก พี่แกนี่หน้าแห้งเลยค่ะขายได้เยอะซะด้วย แต่ใจจริงไม่อยากจะบริจาค ในขณะที่ทุกคนกำลังยุ่ง เคนนี่ก็วิ่งมาบอกคาวินว่าเจเลนกำลังจะไปกับพวกแก๊งเสื้อแดง พี่คาวเนี่ยวิ่งไม่คิดชีวิตเลยค่ะ เขารีบขับรถมาตามหาลูก มาถึงเขาก็โล่งใจที่เจอลูกชายยืนอยู่ เจเลนเลือกที่จะปฏิเสธเข้าร่วมแก๊ง พอลูกก็ไม่ได้พูดอะไรค่ะ ได้แต่มองหน้าให้กำลังใจกัน เช้าวันจันทร์ที่ร้านคาวิน ทุกคนกำลังนับเวลาถอยหลังสงบศึกครบ 48 ชั่วโมง พวกเขาเนี่ยภูมิใจที่ทำสำเร็จ คาวินเนี่ยก็ขอโทษราชาเรื่องที่ทะเลาะกัน พี่เจอรอที่ถ่ายคลิปก็ร้องไห้ซาบซึ้งที่คนผิวดำดีกัน งงเด้อ ตอนสายๆพวกเขาก็แยกย้ายกลับบ้าน พี่เจอรอยกับลีก็สารภาพรักกัน พวกเขาแอบปิ๊งกันมาได้สักพัก เรยามาขอโทษเมียราชาที่เข้ามายุ่งกับพวกเขา ส่วนพี่วันสต็อปก็เอาเช็คค่าร้านใหม่มาคืนให้พี่ขาว พอพี่แกจะไม่ย้ายร้านแล้ว พี่วันสต็อปเลยได้เช่าร้านฟรีชดเชยที่พี่ขาวเนี่ยยกเลิกซื้อร้านใหม่ และเจเลนก็มาให้พ่อตัดผมทรงใหม่ให้ ดูหล่อสะอาดขึ้นมาเชียว คาวินเลือกที่จะอยู่เมืองนี้ต่อไป แต่เขาจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยดูแลชุมชนและลูกหลาน เขาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วชิคาโกจะกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง 2 วันต่อมาข่าวเกี่ยวกับร้านคาวินก็เริ่มเป็นที่พูดถึงมากขึ้น จนทำให้บารักโอบามาเข้ามาตัดผมที่ร้านตาลุงเอ็ดดี้ที่โม้ว่าเคยตัดผมให้บารัก พี่แกก็ตื่นเต้นไถหัวประธานาธิบดีซะแหว่งโอ้โอพวกนายมีขี้ผึ้งไหม แล้วหนังก็จบลง เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Barbershop The Next Cut Barber รวมเบอร์ 3 ร้านน้อยซอยใหม่ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังตลกแนวล้อเลียนค่ะ จริงๆเนี่ยเรื่องเต็มมีมุกตลกของฝรั่งค่อนข้างเยอะ แถมมีคนดังมาแสดงเพียบเลยค่ะ ทั้งนักร้องดาราหรือว่าแรปเปอร์ ใครชอบเนี่ยลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ